สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ป้าบุญล้อมบุฟเฟ่ เรามีแขกรับเชิญนะครับคุณพี่ผู้
เย้คนสวยนะคะ
ที่เป็นเจ้าภาพเลี้ยง
<laughs> พี่ผู้บอกคุณลุกกลับเลย
จะดูอาหารว่ามันพรีเมียมขนาดไหนนะวันนี้ซัดพรีเมียมกันแล้วนะครับ
อันนี้เก็บไปแล้วชุดหนึ่งใช่ไหม
ใช่
รีวิวสักอันหนึ่ง
ปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ อันนี้
อันนี้มาใหม่ครับผม ครับผมทอดน้ำปลาแล้วก็กำลังจะมาอีกหนึ่ง
ว้าว
อันนี้คือทะเลผัดไข่เค็มครับผมก็รอนี่กัน
อ๋อ โอเค
ปลาหมึกกุ้ง
เมนูหลักๆของเรานะครับจะเน้นไปที่แซลมอนก็คือไล่มาจากแซลมอนแซ่บ แซลมอนซาซิมิ
โอ้โห แซลมอนดอง
แซลมอนดอง
แซลมอนดองน้ำปลา
ลาบแซลมอน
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 แล้วก็ยำ
ยำแซลมอน
ยำแซลมอนวาซาบิ
แล้วก็ยำแซลมอนไข่แดง
เออ
แล้วก็ เกาเหลา
ขอดูว่าเราหน่อยนะคะ
แซลมอน แล้วก็กุ้ง
ว้าว
เป็นนาฬิกาตาม
แล้วก็เป็นเมนูกุ้ง ก็จะเป็น
ไหนขอดูเมนูกุ้งหน่อย
กุ้งเผา
แล้วก็รถข้างบนได้
เบสิกของเขานะครับ
ว้าว
ต่อไปก็จะเป็น กุ้ง ผัดสตอผัดสตอผัดกะปิกุ้ง
อะไรมึงจะถ่ายมุมไหน
นี่ปุ๊บแล้วก็กุ้ง
มึงถ่าย
กุ้งทุกกุ้งที่มีอยู่
<laughs> โอเค
<laughs> แล้วก็กุ้งดอง
อ๋อ
แล้วเราก็จะมากินกันนะแล้วก็มาเพิ่มอีกเรื่อยๆนะครับ
ว้าว
ผัดผงกะหรี่
กุ้งอบวุ้นเส้นไปอีก
นี่ทะเลอยู่นี่
เราไปลองชิมกันนะครับ โอเค
ปิ้น
ไป
ไปกิน
อืม
นี่เรามาชิมลาบแซลมอนนะครับ ก็คือได้แซลมอนแบบ ใช้คำว่าต่อน ใหญ่มาก ไอ้นัทสอนมาใช้คำว่าต่อนใหญ่มาก
เป็นไง
ร้องได้อือ
อะไรอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ได้อะไรได้แต่
ดีมาก
อืม
คุ้มค่าคุ้มค่า
ไข่
ยำปลาหมึกไข่
อือไหม
นี่คืออะไร
อืมอร่อยมากค่ะ
เผ็ด
โอ้โห เป็นไง
อร่อยครับผม
ปลากระพง
ปลากระพงลุยสวน
ใช่เหรอ
น้ำซอสดี
นี่คือ แซลมอนดองน้ำปลาเป็นไง
อร่อยมาก
ทุกเมนู
เออ
มีกุ้งว่ะ
กุ้งดองน้ำปลาของ
ไม่รอกล้องเลย เป็นไง
กินหางมันไปด้วย
แน่นนะ
กรุบมากอ่ะ เด
นี่วิธีการกินที่ถูกต้อง มีด้ามจับให้จับไม่จับ เอาด้ามจับมาจุ่มปลากูด้วยประเด็นนะ
แล้วคือร้อน
โอ้โห ฟินสุด
เดี๋ยวอันนี้เราก็จะมาสั่งของหวานกันนะคะ ที่จุดสั่งของหวาน เราก็ติ๊กมาก่อน อันนี้เราเลือกเป็นม่วงน้ำปลาหวาน บิงซูชาไทย อันนี้อะไรใครเลือกไม่รู้ช็อกโกแลตลาวาไปค่ะ แล้วเราก็รอรับอาหารที่โต๊ะ